สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บลำไยร่วงกันค่ะ ลำไยร่วงของเราเนี่ยเม็ดค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปคัด เอามาทำลำไยลอยแก้วกันดีกว่า ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเข้าสวนค่ะ นี่ แต่ว่าเราต้องรอคนขับรถก่อนค่ะ กำลังเลี้ยงวัวอยู่ ซูมให้ดู อันนี้คือรถคู่ใจที่เราจะพาเราเข้าสวนค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย
ตัวไหนไม่สวยอะก็คือรูด
นี่ อันนี้เป็นลำไยที่เขาลุอ่าหักลงมาแล้วค่ะ กิ่งเขาจะไม่ เอ้ย ลูกเขาจะอยู่ห่างๆกันหมดเลยน่ะ บางลูกก็ไม่โต ก็คือเดี๋ยวเราจะคัดอันนี้แหละค่ะ
สีไม่สวย
เดี๋ยวเราจะคัดตรงนี้แหละค่ะ ไปทำลำไยลอยแก้วกันเนาะ เดี๋ยวคัดลูกสวยๆใหญ่ๆไป โอเค อันนี้คือ
กำลังคัด
กำลังรูด
รูดไปขาย
ไปขายเป็นลำไยร่วงนะคะ อันนี้เราก็คัดเอาลูกที่ใหญ่หน่อยมาได้แล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปปอกเปลือกแล้วก็คว้านเมล็ดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นลำไยที่เราไปเก็บมานะคะ แล้วก็เราเอามาล้าง แล้วก็เอามาปอกเปลือกนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาคว้านเมล็ดข้างในออกกันค่ะ วิธีคว้านเมล็ดนะคะ ก็ใช้มีดปลายแหลมหรือว่ามีดคว้านก็ได้นะคะ ค่อยๆเสียบลงไปตรงหัวเขาอย่างนี้เนี่ยค่ะ แล้วเม็ดเขาก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยหลังจากที่เราคว้านเม็ดลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แบบนี้ อันนี้นะคะ เราก็จะมาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบของลำไยลอยแก้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำไยคว้านเมล็ด อันนี้เราใช้ประมาณเจ็ดร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใบเตยหนึ่งมัดที่เราไปเก็บมามันไม่สวยแต่ว่าก็ถือว่ายังใช้ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมค่ะเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเริ่มทำลำไยลอยแก้วกันเลยค่ะ แล้วก็จะเริ่มจากการตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เติมน้ำ อันนี้เราใช้น้ำประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ แล้วเราก็ตั้งไฟจนน้ำตาลละลายดีนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเชื่อมเนี่ยเดือดแล้วเราถึงจะค่อยใส่ตัวลำไยคว้านเมล็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมเดือดก่อน ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อลำไยคว้านเมล็ดลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ลำไยลงไปแล้วนะคะ เราจะตั้งไฟต่อจนกว่า น้ำเชื่อมจะเดือดอีกหนึ่งครั้งแล้ว จากนั้นเราถึงค่อยปิดไฟค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งไฟจน น้ำเชื่อมเนี่ยเริ่มจะเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเราก็ ปิดไฟค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็ค่อยนำไปจัดเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลำไยลอยแก้วเอาไว้รับประทานคลายร้อนกันแล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ